นี้ค่ะเราไปแลทางด้านของพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจค่ะ ประธานกรรมการปปชค่ะ ท่านก็เป็นประธานในการเปิดพิธีสำนักงานปปชภาค8และสำนักงานปปชประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดยวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ที่อาคารสำนักงานปปชภาค8แล้วก็สำนักงานปปชประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีถนนกาญจนวิถีหมู่1ตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจค่ะ ประธานกรรมการปปชท่านไปเป็นประธานเปิดอาคารรวมกับนางสุวรรณาสุวรรณจูธากรรมการปปชค่ะ โดยมีนายนิวัฒชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปชกล่าวรายงาน และมีนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีอธิบดีผู้พิพากษาอัยการทหารตำรวจส่วนราชการให้เกียรติร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ
ครับสำหรับอาคารที่ทำการสำนักงานปปชภาค8และสำนักงานปปชประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งอยู่เลขที่222ถนนกาญจนาวิถีหมู่1ตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับตั้งอยู่บนที่ดินราชพัสดุนะครับแปลงทะเบียนซด96เหนือที่6ไร่3งานประกอบไปด้วยอาคารที่ทำการนะครับเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสูง4ชั้น1หลังอาคารบ้านพักนะครับที่พักข้าราชการจำนวน3หลังหลังละ12ยูนิตรวมแล้ว36ยูนิตนะครับบ้านพักผู้อำนวยการจำนวน2หลังสำหรับผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปชภาค8และผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีเริ่มทำสัญญาก่อสร้างเมื่อ10 มกราคมปี63นะครับดำเนินก่อสร้างแล้วเสร็จและส่งมอบนะครับเมื่อ29 เมษายนปี65รวมระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งเม็ดเนี่ย840 วันใช้ประมาณ2ปีนะขอไปครับเรื่องประมาณ2ปี3เดือนเบิกจ่ายประมาณทั้งเม็ดนะครับ118,370,000ว่าบาทนะครับนะจากงบประมาณที่วางไว้ประมาณ125
ค่ะ
ล้านใช้ไม่ถึงนะครับแล้วก็ดำเนินการจนแล้วเสร็จครับ
อืม ค่ะ อืม
นี่ของปปชดำเนินการแล้วเสร็จตามสัญญาเรียบร้อย
ค่ะ
ไม่มีบิดพริ้วครับ
ค่ะ